สบายดีพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรืออยู่ในต่างประเทศ สบายดีเด้อเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวกี้ก็สิพามาเก็บผักขะเม็ก มา มาพี่น้อง ผักขะเม็กหลายหลาย ออกหลายล่ะ
เที่ยวสวนดอกไม้ก็จะไปเก็บผักอีเม็ก
อยากเบิ่งดอกไม้บ่ ดอกไม้ก็หลายเนาะ
ดอกไม้สังคือมางามแท้บ่ นี่ล่ะ ไปหาซิมเอา
ต้นนี้แซ่บเด้
แซ่บกว่าเก็บล่ะ
บ่ฝาดบ่ขมต้น พอดีออกมันๆ จักหน่อย
บางต้นก็ฝาด หลายเด้ ปุ่นต้นเฮียงกันอยู่
ต้นนี้แซ่บต้น
แม่นเบิดแหละนั่นนะ ใบเพิ่นสิออกสีแดงๆ ไปกินกับลาบงัวเนาะ กินกับตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง ลาบงัว
สิเอางัวมาใส่ลาบ
<laughs>
บ่มีซี้นงัว
บ่มีซี้นงัวลาบคือเพิ่น บ่ได้ซอยจุคือเพิ่น
สะออนดอกไม้นี่เด้พี่น้องเอ้ย พี่สังก็มางามหมดเลย ลมก็เย็นเย็น เบิ่งดู ธรรมชาติแฮง เก็บถ่าเด้อ ถ่าดอกไม้ สะออนดอกไม้งามเลย เพิ่นสิออกปีละครั้งเนาะ
ปีละเทื่อ
นั่นแหละ จักหน่อยเพิ่นหมดก็บ่ได้เบิ่งเลยบัดนี้ ถ่ายเก็บเว้นเมือง โอ้ย ฮ้อนแดดหรือเป็นแนวใดเด้
เด้อพี่น้อง
ผักอีเม็กหลายแล้ว บ่จักแนวสิเฮ็ด
มันแดดนี่นะ มันแดด บ่มีกุบ เอาต้นไม้เอาเด้อ เฮ็ดกุบเนี่ย
เพราะว่าอันผักอีเม็กก็หลายเด้ กินบ่ไหวแล้วก็เก็บไปแหละ เฮ็ดไปซะมาปิ
เก็บไปนี่แหละ หาอยู่หากินเอา พี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนา
งามคัก นี่เด้ต้นผักอีเม็ก เบิ่งดูนี่ มึง เพิ่นไปขายหั้นแพงได้นี่นะ
เออ
อยู่กรุงเทพกำละ 10 บาท 20 บาทพุ้นเด้
คะแนนว่าไปเก็บไปตลาดก็สิได้กำละเท่าไหร่ ประมาณ 2,000 กีบนี่แหละพี่น้อง
อยู่บ้านเฮา 2,000 3,000 อยู่กรุงเทพ 10 บาทพุ้นเด้นี่นะ
บ่ฮอด
ฮอด
2,000 3,000 ได้สิฮอด 10 บาท
บ่ ว่าเฮา คันเฮาข้ามฝั่งไทยให้แม่เฮาไปซื้อ
คันข้ามไปขายอยู่พุ้นก็สิได้อยู่นำมา
เพราะว่าเคย
กำ 5 บาทนี่ละ ประมาณนี่ละ
เคยซื้อกินกับตำบักหุ่งอยู่
เคยซื้อมากินอยู่ ฮ้อนแดดแฮงพี่น้อง ตามมา
เอาหลายๆ ต้นแหละ
ต้นนี่น่าแซ่บนะครับ
พอแหละ
ต้นเดียวกินบ่หมด
พอแล้ว ไปหาหน่อไม้ต่อ
หาหน่อไม้ต่อ
สะออน
คักบ่กบบ่กี้พี่น้อง <laughs> อันนี้ละเฮ็ดเป็นหมวกก็เลยนะ เพราะว่ามันแดด
นี่สิเป็นดอกสีขาวเนาะ ดอกสีขาวนี่ก็งาม นั่งลงมึงดูค่ะ คนดำนี่สินั่งกับดอกสีขาว จะว่าสีขาวเอิ้น
เห็นบ่
โอ้
เห็นบ่ งามอยู่บ่
นี่คือสิไปหายิงนกทั่วไปนี่ อ๋อ น้องไม้
เออ แห้งหมดแล้วบ่ เห็นบ่เนี่ย
ซุ่มยิงนกสิบ่จักแล้ว
ซุ่มยิงนกเด้อ
โอเค ไปหาหน่อไม้ไป
ไปไปพี่น้อง ตามไป ไปหาหน่อไม้ อันนี้พี่น้อง อันนี้ก็ได้ หน่อนี่ เห็นบ่นี่ นี่ หน่อไม้นี่ อันใหญ่ๆ นี่ เพิ่นอยากเบิดแน่ละ ยามนี่ โอ้ย เบิดละหน่อไม้ ดนๆ พ้ออันหนึ่งพี่น้องเอ้ย นะ หน่อไม้โจดเด้อ เพิ่นเอิ้นหน่อไม้โจดนะ ไปสามสี่กอ พ้ออันหนึ่ง มาเบิ่งกอนี่ก่อน ตาก็บ่ค่อยดีแน่ละ เฒ่าละ น้อย บุไปบุมาอยู่นี่ล่ะ นี่ล่ะ หมาก็ได้ โอ้ นี่เด้ นี่เด้ พ้ออีกแล้วนี่ นี่เด้ นี่ เบิ่ง ละ เห็นบ่นี่ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ยามนี้นะ นี่ ตัวนี้ สองอันก่อน เบิ่ง สามอัน สองอัน สามอัน พอสามอันแล้ว เออ หั้นเด้ อยู่เทิงก็มีอยู่ กอนี้พอได้อยู่พี่น้อง หักยากแท้ มันเอาหน่อไม้ใส่กระเป๋าก่อน ได้เลย อ้าโถ หักยากแท้ กอหน่อไม้จนสนั่นมาเลย นี่ตัวนี้ก็ได้ โอ้ ฮะ พ่นดิน พ่นขึ้นใหม่หั่น โอ้ เมียข่อยหมานเด้อ หรือว่าข่อยหาบ่เป็นส่ำเมีย หาบ่เก่งส่ำเมียดอก เรื่องหาหน่อไม้ หาอยู่หากิน บ่ส่ำเพิ่นได้ บ่ส่ำสาวพรได้ เมียข่อยชื่อพรเด้อ สาวพรพาเพลินอันนี้ โอ้ กอนี่ถือว่าเติบหนึ่งได้สี่ห้าอัน มันแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย หมุนไปหมูบไป อย่าลายตาเด้อ พี่น้องเบิ่งก็ลายตาย้อนแล้วนี่ หมุนไปหมูบไป เพราะว่าบ่มีไม้จับกล้อง แล้วก็สิสั่นแล้ว คนก็เฒ่าแน่ละ จับกล้องก็ได้ เด้ เห็นอีกแล้วอันหนึ่งนี่ กอนี่ กอบ่ใหญ่ดอก กอหน่อไม้โจด ไหนๆ เบิ่ง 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 สิไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่งก่อนเด้อ อย่าฟ้าวหักเอาเด้อ ได้ใช้อันตั้งดิน ยามนี้ ยามนี้บ่ยังมีแล้วได้ หมุนไปก็บ่จักฮังต่อฮังแตนแหละ จักสิอยู่หม่องใด อันมันแปนบ่ ให้เบิ่งหั่น ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู โอ้ บ่หมานคือเมียพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งพุ้นเมีย สบายดีเพิ่นดูหั่น
สบายดี บ่าวกี้หาหน่อไม้บ่หมาน
<laughs>
หมู่ได้เคิ่งคุ บ่าวกี้ว่ายังบ่ได้หน่อไม้
พี่น้อง งามบ่ นะ แหนงนี่ก็ได้ เบิ่งคุเมียพี่น้อง นะ
แกงก็กินบ่หมดแล้ว ได้หลาย
ได้หลายเติบแล้วนี่ก็ได้ สองคนผัวเมีย กินบ่หมดซ่ำนี่ ปอกแกง เลาะไปข้างนั้นบ่ แหนงหน่อไม้ไล่ก็มียามนี่ เมียว่า เมียไปหักแหนงหน่อไม้ไล่มา อ้าย เบิ่ง เจ้าข้ามไปเบิ่งข้างนะ นี่ไงหั่น โอ้ ยาวหมดล่ะ เอาหักให้เพิ่นเบิ่ง
อ่อนได้นี่นะ เวลาเอาไปใบ ขอนั่นก็ได้ว่ามีหมดแล้วไปหา
อ่ะ ใส่คุ
พอแล้ว ได้หลายแล้ว
พอบ่ มันพอแล้ว เอาโทรศัพท์
นี่เด็ดแหนงหน่อไม้ไล่นะฮะ
สิฝากช่องเพิ่นนะ จับให้แน่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม ขอบใจหลายๆ เด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชม ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวกี้ ขอบคุณครับ